เมื่อนิวที่พยายามจะส่งทันเดอร์เบิร์ดกลับสู่ถิ่น แต่กลับถูกเข้าใจผิดว่าสัตว์วิเศษของเขานั้นเป็นอันตราย บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอ สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการ spoil แหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดน spoil ก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชม spoil ก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน spoil เรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องกันด้วยที่กรินเดลวัลด์เป็นอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขานั้นพยายามที่จะเปิดโปงโลกของผู้วิเศษและปกครองมนุษย์ธรรมดา และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เป็นอาชญากรอันดับหนึ่งที่มีคนต้องการตัวมากที่สุด แต่อยู่มาวันหนึ่งกรินเดลวัลด์ก็ได้หายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ และข่าวการหายไปของกรินเดลวัลด์ก็ได้ดังขึ้น ตัดมาทางด้านนิวท์สคาแมนเดอร์ที่นั่งเรือจากลอนดอนมาที่นิวยอร์ก เขานั้นต้องการที่จะไปสถานที่ที่หนึ่งที่จะปล่อยสัตว์ตัวนั้นกลับคืนสู่ถิ่น และเขามาถึงเขาก็ได้เจอกระดานตรวจก่อนที่จะให้เขานั้นผ่านไปได้ เพราะว่าในกระเป๋าของนิวมีฟังก์ชันที่ตกตาเพื่อที่จะไม่ให้รู้ความจริงที่อยู่ข้างในนั้นได้ ตัดมาทางด้านของเกฟที่ไปตรวจสอบซากปรักหักพังที่ถูกทำลาย แต่ในระหว่างที่ตรวจสอบก็ได้มีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา จนทำให้ถนนแถวนั้นพัง นิวที่เดินมาถึงหน้าธนาคารก็ได้หยุดฟังอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับพ่อมดแม่มด เจคอบที่รีบเดินไปธนาคารก็ได้เดินชนกระเป๋าของนิวแต่กว่าที่จะรู้ว่าสัตว์ของเขานั้นหลุดออกจากกระเป๋า ก็ได้เห็นตัวนิฟเฟอร์กำลังขโมยเงินขอทาน และนั่นก็ทำให้นิวต้องรีบเข้าไปในธนาคารเพื่อที่จะไปสลับกระเป๋าคืน โดยที่มีตีน่าแอบสะกดรอยตามเขาอยู่ นิวได้เข้าไปนั่งข้างๆเจคอบ และก็ได้เห็นตัวนิฟเฟอร์ก่อนที่เขานั้นจะลุกขึ้นไป เจคอบที่เห็นไข่ของนิวแล้วพยายามจะเรียกเขา แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารก็ได้เรียกเจคอบให้เข้าไปพบกับผู้จัดการซะก่อน นิวได้ตามนิฟเฟอร์จนนิฟเฟอร์นั้นเข้าไปส่วนในของธนาคาร ทางด้านเจคอบที่ออกมาจากห้องผู้จัดการก็ได้ตะโกนเรียกนิวว่าไข่นั้นกำลังจะฟัก นิวเลยตัดสินใจที่จะพาเจคอบเข้ามาส่วนในของธนาคารเพื่อที่จะตามตัวนิฟเฟอร์ นิวที่ไล่ตามตัวนิฟเฟอร์กลับมาได้ แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารก็ได้มาเห็นทั้งสองพอดี และในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเข้ามาจับกุมนิวและเจคอบ นิวก็ได้พาตัวเจคอบมานอกธนาคาร แล้วก็กำลังจะลบความทรงจำของเจคอบ แต่เจคอบใช้กระเป๋าฟาดนิวและหนีไปซะก่อน และตีน่าก็ได้เข้ามาจับนิวไปที่กระทรวงเวทมนต์ ตีน่าได้พานิวไปที่ห้องสอบสวนคดีหลัก แต่พอไปถึงกลับไม่มีใครสนใจเธอเลย เพราะว่าเธอนั้นถูกปลดออกจากมือปราบมาร เธอก็เลยตัดสินใจเพื่อที่จะสอบสวนเอง แล้วพอสอบสวนไปได้สักพักหนึ่งหัวหน้าเธอก็ได้มาตำหนิเธอเรื่องที่ไปยุ่งวุ่นวายกับกองสอบสวน เกฟที่เข้ามาตีน่าก็ได้แจ้งว่านิวสคาเมนเดอร์มีสัตว์อยู่ในกระเป๋า แต่พอเปิดกระเป๋ามากลับเจอแค่ขนมปังเต็มกระเป๋า เจคอบที่กลับมาจากธนาคารอย่างเศร้าๆก็ได้ตัดพ้อตัวเอง ก่อนที่จะมีอะไรจากกระเป๋าหลุดออกมา ทางด้านของนิวที่มาถึงบ้านเจคอบก็ได้ตรวจดูกระเป๋าก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งหลังจากที่เปิดดูในกระเป๋าก็มีสัตว์หลายตัวที่ออกไปจากกระเป๋าของเขา และเจคอบก็ได้โดนตัวเมิร์ดแลบกัด นิวที่ต้องการจะลบความทรงจำของเจคอบแต่ตีน่าก็ได้ห้ามไว้ เพราะตีน่าต้องการจะกันเจคอบไว้เป็นพยาน ตีน่าก็ได้โกรธเขาที่สัตว์ของนิวนั้นก่อความวุ่นวายให้กับผู้คน และตีน่าก็ได้พาทั้งสองไปที่บ้านพักของเธอ ทางฝั่งแมรี่แบร์โบนก็ได้มาที่สำนักข่าวของชอน พวกเธอนั้นต้องการที่จะตีข่าวเกี่ยวกับพ่อมดแม่มด แต่ชอนนั้นกลับไม่ให้ความสนใจ ครีเดนที่ทำใบปลิวร่วงลูกชายของเจ้าของหนังสือก็ได้มาเก็บเขานั้นดูถูกครีเดนก่อนที่ครีเดนนั้นจะออกไปทางด้านของตีน่าก็ได้พาทั้งสองมาถึงที่พักของเธอและเมื่อเข้าห้องมาก็ได้เจอกับน้องสาวของตีน่าซึ่งเธอก็มีชื่อว่าควินดี้โกสตีนเจคอบที่ได้เห็นครั้งแรกก็ชอบเธอเป็นอย่างมากและแถมยังทำอาหารเย็นให้พวกเขาทานอีกด้วยเกรฟได้เข้ามาหาควีเดนเพื่อที่ต้องการเด็กสาวคนหนึ่งเกรฟได้ยื่นข้อเสนอให้กับควีเดนเพื่อแลกกับการที่จะให้เขานั้นอยู่ในโลกของพ่อมดแม่มดและทางฝั่งของนิวควินดี้และเจคอบก็ได้คุยกันจนรู้สึกว่าทั้งสองนั้นชอบกันจริงๆที่ตีน่าจะพูดตัดไปว่ายังไงซะเจคอบก็ต้องโดนลบความทรงจำและตีน่าก็ได้ทั้งคู่ไปพักผ่อนที่ห้องและจากนั้นตีน่าก็ได้เอาโกโก้มาให้พวกเขาดื่มและเมื่อตีน่าออกจากห้องไปนิวก็ได้เข้าไปในกระเป๋าและก็ได้เรียกเจคอบลงไปด้วยซึ่งนิวก็ต้องการที่จะรักษาเจคอบจากอาการของ burlap กัดและก็ได้ให้เจคอบไปให้อาหารสัตว์วิเศษและก็ทำให้รู้ว่านิวนั้นต้องการจะส่งทันเดอร์เบิร์ดไปที่แอริโซนาบ้านเกิดของมันเจคอบได้เดินไปเจอออคูลัสอยู่ตัวหนึ่งซึ่งนิวที่ผ่านไปเจอก็บอกกับเจคอบว่าอย่ายุ่งกับมันและนิวก็ได้เล่าถึงการที่ได้ตัวนี้มาจากเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในซูดานนิวต้องการที่จะออกไปจับสัตว์ที่อยู่ในกระเป๋านิวก็ได้ชวนเจคอบไปด้วยซึ่งที่แรกเจคอบก็ได้ปฏิเสธแต่นิวก็ได้ให้เหตุผลไปว่าถ้าเกิดว่าเขานั้นอาการดีขึ้นตีน่าก็จะลบความทรงจำของเจคอบทันทีเจคอบที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะไปด้วยควีเดนที่กลับมาถึงบ้านแม่เลี้ยงของเธอก็ได้ถามว่าควีเดนนั้นไปไหนมาจากนั้นควีเดนก็โดนแม่เลี้ยงลงโทษข้อหากลับบ้านดึกนิวได้แกะรอยไปจับตัวนิเฟอร์ที่ร้านเพชรทางด้านควีนนี่และตีน่าก็รู้แล้วด้วยว่าทั้งสองนั้นออกไปข้างนอกและทางด้านของนิวก็ได้จับสัตว์ตัวที่2มาได้ทั้งสองได้หาที่ซ่อนและเข้าไปในกระเป๋าและหลังจากที่ทั้งคู่เข้าไปในกระเป๋าตีน่าก็ได้เข้ามาเอากระเป๋าและเธอนั้นก็ได้ตรงไปที่กระทรวงเวทมนต์และในงานปราศรัยก่อนที่จะเลือกตั้งประธานาธิบดีก็ได้มีออคูเลียอยู่ตัวหนึ่งเข้ามาปั่นป่วนในงานจนมีคนตายซึ่งเรื่องก็ร้อนไปถึงสภาในกระทรวงและในขณะเดียวกันตีน่าก็ได้เข้ามาในระหว่างที่ประชุมใหญ่ซึ่งเธอก็ได้บอกความลับของนิวให้กับคนในกระทรวงรู้และประธานในกระทรวงก็รู้สึกโกรธมากที่มาบอกหลังจากเกิดเรื่องก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่จับทั้งสามไปขังคุกเพื่อรอตรวจสอบเกฟได้สอบสวนนิวถึงเรื่องที่เอาออคูลัสมาที่นิวยอร์กซึ่งออคูลัสเป็นอันตรายอย่างมากและนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งสองคนถูกประหารชีวิตและอีกคนนึงก็กำลังจะถูกลบความทรงจำควินนี่ที่รู้ถึงจิตใจของพี่สาวเธอนั้นก็ได้ออกไปเพื่อที่จะช่วยพี่สาวเธอนั้นได้เห็นเจคอบที่กำลังจะถูกคุมตัวไปลบความทรงจำควินนี่ได้ขู่ผู้คุมจนผู้คุมยอมทำตามเธอและควินนี่ก็ได้พาเจคอบไปช่วยนิวสคาเมนเดอร์และก็พี่สาวของเธอทางด้านตีน่าที่กำลังอยู่กับวังวนความทรงจำของเธอและกำลังจะถูกประหารนิวได้จัดการกับผู้คุมและเรียกสติของเธอและเมื่อนิวช่วยตีน่าได้สำเร็จก็ได้พากันหนีทั้งคู่ได้เจอกับควินนี่และเจคอบและควินนี่ก็ได้บอกให้ทั้งสามลงไปอยู่ในกระเป๋าและควินนี่ก็พาทั้งสามออกจากกระทรวงได้สำเร็จเกรฟได้มาถามความคืบหน้าของเด็กผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งเขานั้นได้หว่านล้อมได้สร้างความเชื่อใจให้กับควีเดนเขาได้ให้สร้อยเส้นหนึ่งแล้วบอกว่าแตะได้ทุกเมื่อที่เจอเด็กและหลังจากที่นิ้วหนีไม่ได้ก็ต้องการที่จะไปหาสัตว์ตัวสุดท้ายแต่ปัญหาของมันก็คือสัตว์ตัวนี้มันสามารถล่องหนได้ตลอดเวลาตีนี่ได้เสนอให้ลองไปหานูเกอร์เพราะว่านูเกอร์อาจจะรู้เบาะแสของสัตว์ที่หายไปก็ได้แต่พอไปถึงนิ้วก็ได้นำสิ่งของเพื่อที่จะไปแลกกับเบาะแสแต่นูเกอร์ไม่ได้สนใจของที่นิ้วเสนอให้เลยแต่นูเกอร์กลับสนใจสัตว์พืชตัวหนึ่งซึ่งมันมีชื่อว่าโอทักเกอร์มันนั้นมีความสามารถในการสะเดาะกุญแจได้ซึ่งที่แรกนิ้วก็ไม่ต้องการที่จะแลกเปลี่ยนแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมเพื่อที่จะแลกกับเบาะแสที่จะต้องหาสัตว์ที่เหลือและแถมโดนขู่เรื่องมากูซ่าที่ไล่ตามพวกเขาอยู่และหลังจากที่ได้โอทักเกอร์เขาก็ได้บอกถึงสถานที่ที่ตัวล่องหนนั้นอาละวาดแต่แล้วพวกมากูซ่าก็ได้มาบุกที่บาร์เพราะว่านูเกอร์หักหลังนิวเพื่อที่หวังจะได้ค่าหัวแต่สุดท้ายแล้วทั้ง4คนก็หนีไปได้ ทางด้านของควีเดนได้ก้มลงไปที่ใต้เตียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งและควีเดนก็ได้เจอกับไม้กายสิทธิ์ก่อนที่เด็กผู้หญิงคนนั้นจะเข้ามาควีเดนได้ถามเด็กผู้หญิงคนนั้นแต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบอะไรแม่เลี้ยงของควีเดนก็ได้เจอควีเดนที่ถือไม้กายสิทธิ์แม่เลี้ยงที่กำลังจะทำโทษควีเดนแต่ตัวของควีเดนก็ดันกลายเป็นออคูลัสซะก่อนและนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้แม่เลี้ยงตายนิวที่ได้ไปยังสถานที่ที่ได้เบาะแสมาและเขาก็ได้เจอกษัตริย์เลี้ยงดีมิไกที่อยู่ในห้างแห่งหนึ่งเขานั้นได้ตามดีมิไกไปจนรู้ว่าเขานั้นนับพลาดเพราะที่จริงแล้วสัตว์ที่ออกไปมันมีทั้งหมด4ตัวซึ่งตัวหนึ่งที่นิวนับพลาดไปก็คือออคามี่ออคามี่เป็นสัตว์ที่สามารถขยายตัวได้ตามสถานที่ดีมิไกที่ได้รู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นมันก็ได้เข้าไปช่วยเจคอบกับควินนี่นิวได้บอกกับทั้งสามว่าให้หาแมลงกับกาน้ำชาหลังจากที่เจคอบได้มาก็ได้โยนแมลงใส่กาน้ำชาและออคามี่ก็ได้ย่อส่วนไปกินแมลงที่อยู่ข้างในกาน้ำชาด้วยเช่นกันและในที่สุดนิวก็ได้จับสัตว์ที่หลบหนีออกมาได้ทุกตัวทางด้านเกรฟได้เข้าไปหาควีเดนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและได้ขอให้ควีเดนพาตนไปหาเด็กหญิงคนนั้นแล้วพอไปถึงเกรฟก็ได้หักหลังควีเดนเกรฟได้ไปหาเด็กหญิงคนนั้นแต่ที่จริงแล้วเด็กหญิงคนนั้นไม่ใช่ออคูลัสแต่ที่จริงแล้วควีเดนนี่แหละคือออคูลัสควีเดนที่กำลังโกรธก็ได้ระเบิดพลังของตัวเองออกมาจนกลายเป็นออคูลัสแล้วก็ได้ออกอาละวาดไปทั่วเมืองนิวได้สั่งเสียตีน่าก่อนที่จะไปหยุดควีเดนและในระหว่างการต่อสู้ก็ได้เจอกับเกรฟซึ่งเกรฟก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมควีเดนเช่นกันแต่สุดท้ายแล้วก็ได้มีปะทะกันเล็กน้อยก่อนที่ควีเดนนั้นจะลงไปที่รถไฟใต้ดินนิวได้ตามลงไปเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมควีเดนเกรฟที่ตามลงมาก็ทำร้ายนิวอยู่ฝ่ายเดียวและตีน่าก็ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมควีเดนและพวกมือปราบมารที่เซนตูซ่าก็ได้ตามมาทีหลังนำโดยประธานของกระทรวงพวกมือปราบมารได้จัดการกับควีเดนจนควีเดนนั้นสลายไปและนั่นจึงทำให้เกรฟโกรธเป็นอย่างมากเกรฟนั้นได้พูดเหมือนกับกิลเดอร์วอลที่เคยพูดไว้เพราะว่าเขานั้นไม่ต้องการให้โลกผู้วิเศษถูกปิดบังจากคนภายนอกและจังหวะที่เกรฟเผลอนิวก็ได้ใช้สัตว์วิเศษของเขาในการล็อกมือของเกรฟและนิวก็ได้ใช้คาถาคืนสภาพใส่เกรฟจนได้รู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นคือกิลเดอร์วอลและหลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกจับทางด้านของประธานที่ไม่รู้ว่าเขาจะลบความทรงจำยังไงเพราะว่าคนที่เห็นนั้นเยอะมากนิวก็ได้ตัดสินใจที่จะให้ทันเดอร์เบิร์ดนั้นบินขึ้นไปเพื่อที่จะให้ฝนตกและก็ให้ทันเดอร์เบิร์ดข้ามน้ำยาลบความทรงจำไปด้วยและนั่นก็ทำให้ผู้คนลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และสภาพบ้านเมืองก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมและก่อนที่ประธานจะจากไปเขานั้นก็ได้ขอบคุณนิวสคาเมนเดอร์แต่ทางประธานก็อยากจะให้ลบความทรงจำของเจคอบอยู่ดีเพราะว่าเขานั้นคือโนแมดและหลังจากนั้นควีนนี่ก็ได้ล่ำลากับเจคอบก่อนที่ความทรงจำของเจคอบที่มีต่อโลกเวทมนต์นั้นค่อยๆหายไปและต่อมาเจคอบที่ไปทำงานที่โรงงานนิวก็ได้แกล้งเข้าไปหาเจคอบที่มีเปลือกไข่เงินอยู่ในนั้นเพื่อที่จะให้เจคอบเอาเปลือกไข่เหล่านี้ไปทำประกันเพื่อทำร้านเบเกอรี่ในฝันของเขาทางด้านของนิวและตีน่าก็ได้ล่ำลากันและส่วนควีนดี้ก็ได้เข้าไปหาเจคอบที่ร้านเบเกอรี่และสัตว์มหัศจรรย์ในภาคนี้ก็ได้จบไป